อันนี้ชัดเลย
โอ้
เบรกเบรกเบรกแหละ
ดูทุกคน
โอ้ตาย
ทุกคนดูอะไรกันน่ะ
โอ้ตาย เจ๊มาดูทางนี้แต่เห็น
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอ้นี่ตรงนี้
เจ๊เจ๊มานี่
นี่ทางนี้ก็เห็นเนี่ย
เออทางนี้ก็เห็นใช่ไหม
เห็นหน้าเดือนกำลังส่องอยู่
ความรู้สึกของอาจจะเป็นอย่างนี้เอง
ไหนอะ
แล้วคนอื่นก็ไม่ได้สนใจคนอื่นเขาทำกับข้าวกัน
มีคนตรงฝั่งโน้นแอบดูอยู่นะ
อ้าวตุ๊กตามันเคลื่อนไหวด้วยอ่ะ
เจ๊
คนนี้ขยับหัวด้วย
ทำไมมึงไม่ดูเขาให้อาหารไก่หรือว่าตำข้าวสารวะ
มันน่าดูเหรอวะ
ฮะเนี่ย วัฒนธรรมชาวบ้าน
ไอ้ไอ้คอคนนี้ก็ขยับ
เอ๊ะ
ให้อาหารไก่มันน่าดูตรงไหนอ่ะ
และอีกคนที่แอบดูมันจริงจังมากเลยนะ
หมดแล้วอ่ะ
สิบบาท
แล้ว
เอ้ยยอดดิยอดดิ
อุ้ย โหลดเอาในเน็ตด้วย
พอแล้ว